สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เจอกันกับแอดตาเหมือนเดิมนะ เบื่อแอดหรือยังคะสำหรับในวันนี้นะคะ แอดก็จะลงทางให้สอง อี พี นะคะ ก็คือ อี พี ที่ สิบห้า และ สิบหก อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ แนวทางนะคะก็จะเป็นทางของแอดมะยมแดงนะคะ ซึ่งแอดได้มา สอง ฉบับเลย แนวทางของเลขเด่นอินทรเทวนครได้มา สอง ฉบับเลยนะคะ แนวทางของแอดดุ่ยภรัญ แนวทางของแอดคูเมืองซึ่งเป็นแนวทางสิบบนแล้วก็ชุดสองตัวบนด้วย แนวทางของโค้งสุดท้ายคนคอหวยนะ แนวทางของแอดเอกคนปีกุลนะคะ แนวทางของแม่ตาเคียนทองให้โชคนะคะ แนวทางเลขดับบนอินทรเทวนครแล้วก็แนวทางเลขดับบนแอดรัชนกมีโชคนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของแอดมะยมแดงฉบับแรกฉบับที่แอดลงให้ประจำนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าใช่ไหมค่าแนวทางที่เป็นเลขเด่นหกเนาะแล้วก็ได้สองหกสองตัวบนเข้าตัวกลับนะคะในงวดนี้แอดมะยมแดงให้มาแนวทางเด่นที่หกตัวเดียวนะสองตัวนะคะ ให้มาก็จะ มีสี่หก ศูนย์หกและหกหกชอบสามหกนะคะส่วนชุดสามตัวให้มาสามหางเนาะก็จะมีสี่สามหก สี่ศูนย์หกและสี่หกหกนะคะงวดนี้มะยมแดงจะเข้าอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะท่านที่ตามก็สามารถที่จะ ตามได้ที่เพจของมะยมแดงนำโชคโดยตรงเลยก็ได้นะคะอืมแคปหน้าจอไปนะคะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางฉบับที่สองซึ่งเป็นแนวทางที่แอดมะยมแดงได้แปล ปกสลากนะแปลสลากเนาะอ่าให้มาตามนี้เลยค่ะอ่าก็จะมีสี่ สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ สาม สี่ สาม ศูนย์และสี่ สาม หนึ่งนะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของอินทรเทวนครแอดได้มาสองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นทางเลขเด่นบนนะคะงวดที่แล้วนั้น เข้าไหม งวดที่แล้วนั้นเข้าไหมงวดที่แล้วนั้นไม่เข้านะคะหลุดไปเนาะเพราะออกอะไรออกหกหกสองนะคะไม่มีเลขหกเลขสองเลยเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะได้มาเด่นบนอินทรเทวนครนะคะเด่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะก็งวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะแก้มือได้ไหมนะสำหรับเจ้านี้เนี่ยเลขเด่นเข้าบ่อยนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นหลุดไปนะคะสถิติก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะคะเห็นไหมอืม ผิดหรือผ่านก็ว่ากันไปนะคะงวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะ ต่อไปนะคะเรามาดูในทางฉบับที่สองฉบับนี้เนี่ยเป็นแนวทางที่แอดไม่เคยลงให้เลยนะคะงวดนี้แอดลงให้เป็นงวดแรกนะคะแล้วก็ในในในงวดนี้มาดูกันนะคะว่าจะจะเป็นยังไงนะคะ ให้แนวทางมานะคะ เลขเด่นนะ หนึ่ง สาม ห้า หก แปด สี่ นะ อันนี้คือเด่นล่างนะ หนึ่ง สาม ห้า หก แปด สี่ นะคะ เห็นไหม อ่า อันนี้คือเลขเด่นนะคะ แล้วก็เลขดับนะ ดับล่างวัดดวงที่ เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ นะคะ อ่า ด้านล่างเป็นเลขเด่น ด้านบนเป็นเลขดับนะคะ อ่า งวดนี้มาดูกันนะคะว่าเลขดับจะผ่านไหม แล้วก็เลขเด่นเนี่ยจะเข้าไหมลุ้นกันนะคะ แนวทางของอินทรเทวนครเพิ่มเติมมาฉบับนี้เป็นแนวทาง อ่า ใหม่ๆนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของ อ่า แอดคูเมืองนะคะ ซึ่งเป็นแนวทาง อ่า ปักหลัก สิบ บนนะคะ งวดนี้ให้มาคือ เจ็ด แปด เก้า สอง นะคะ แล้วจับคู่ให้นะ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ และ สอง ศูนย์ นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่า เราก็มาลุ้นกัน สำหรับฉบับนี้ แอดเพิ่งลงให้เป็นงวดแรกนะคะ แอดคูเมืองนะคะ เจ้านี้ปกติแล้วก็จะลงให้เป็นทางเลขเด่นซะมากกว่า เพิ่มเติมมาอย่างไรจะลงให้อีกนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดเอกคนปีกุลเป็นแนวทางชุดเต็มบนล่างนะคะ เลขเด่นนะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด แล้วก็ชุดสองตัวนั้นให้แคปหน้าจอไปนะ แล้วระวังเบิ้ลด้วยนะคะ ระวังเบิ้ลนะ งวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมอ่าแอดเอกคนปีกุลนะ แคปหน้าจอกันไปนะคะ ตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่วินใช่ไหมอืม ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทางของแอดดุ่ยภรัญนะสำหรับเจ้านี้แอดไม่ลงหลายงวดมากๆนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาให้แนวทางอ่าชุด เลขเด่นแล้วก็ชุดสองตัวมานะคะ เด่นที่ห้านะ สองตัวให้มาเน้นที่ห้าเก้า ห้าหนึ่งและหกหนึ่งส่วนชุดสามตัวให้มานะคะก็จะมีสี่แปดสามแค่หางเดียวเนาะ สามตัวนั้นอย่าลืมตัดเป็นสองตัวนะคะอาจจะเป็นสี่สาม สี่แปดหรือว่าแปดสามก็ได้นะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะแอดหรือพารันนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแม่ตะเคียนทองให้โชคซึ่งเป็นฉบับที่เป็นอ่าอ่าปริศนาตัวเลขนะคะเท่าที่อาจเห็นนะคะเท่าที่อาจเห็นเนาะฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะมีเลขอ่าสี่หกแปดเนาะ แล้วก็ เป็นเลข เป็นเลขเจ็ด เจ็ดเก้าแปดด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นเลขสามเลขเก้าที่เห็นชัดเนาะอ่าสามหกก็ได้สามศูนย์เก้าก็ได้ประมาณนี้นะคะ อืมแคปหน้าจอไปนะท่านใดที่ชอบนะคะแอดนำมาแบ่งปันกันนะ แนวทางไหนที่แอดนำเสนอซ้ำหรือผิดพลาดนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ติชมเข้ามาได้เลยอาจจะได้มีการแก้ไขเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอ่า คนคอหวยซึ่งเป็นฉบับโค้งสุดท้ายเพิ่มเติมมาประมาณสามฉบับนะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือนั้นนะคะก็จะเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายบนที่มีอ่าเป็นชุดสามตัวสองตัวนะคะอ่าเน้นๆสองตัวที่ศูนย์เจ็ด นะเน้นๆสองตัวบนที่ศูนย์เจ็ดนะคะเห็นไหมคะฝั่งซ้ายมืออ่าแล้วก็ชุดสามตัวนั้นเน้นที่สี่ศูนย์เจ็ดและสองศูนย์เจ็ดนั่นเองนะคะแล้วก็ฉบับที่สองฝั่งขวามือนะคะอ่าก็จะเป็นทางโค้งสุดท้ายบนเน้นตัวเดียวที่ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะคะจะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันเนาะแล้วก็ในทางฉบับที่สามนะคะก็จะเป็นอ่าโค้งสุดท้ายล่างนะคะให้มาเน้นที่สามสองกับห้าสองนะงวดนี้นะคะก็ลุ้นกันนะคะว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะคะเจ้านี้เนี่ยสามารถเข้าสลับกันได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของเลขดับเริ่มที่ดับบนอินทรเทวนครงวดที่แล้วนั้นให้ดับบนที่สามผ่านไหมผ่านนะคะเพราะออกอะไรออกหกหกสองนะคะในงวดนี้นะคะให้มาดับบนอยู่ที่ศูนย์อ่ะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือเปล่านะคะแล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับบนของแอรัชนกมีโชคนะคะงวดที่แล้วให้มาดับบนที่เจ็ดผ่านไหมอ่ะผ่านนะคะสำหรับในงวดนี้นะก็ให้ดับบนอยู่ที่ห้านะคะเห็นไหมอ่างวดนี้นะคะเราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือเปล่าท่านที่รอหรือว่าตามหาเลขดับนะคะแอบจะลงไว้ที่ท้าย อี พี แต่บาง อี พี อาจจะไม่มีนะคะค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบห้าของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะท่านใดที่เรือชอบนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะและแอดก็จะหาทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ